สวัสดีครับ ผมใช้ฟาร์มกุ้งก้ามแดงกำแพงเพชรครับผม แต่วันนี้เรามาอยู่บ่อพักกุ้งผมที่กรุงเทพนะครับผม นี่ใครสนใจเข้ามาซื้อนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับผม นี่กุ้งทั้งนั้นเลยครับ กุ้งก้ามแดงทั้งนั้นเลย ส่วนใครที่ไม่สะดวกเข้ามาซื้อเองนะครับ เข้ามารับเอง ทางฟาร์มก็สามารถจัดส่งให้ได้ครับผม ถ้าเกิดอยู่แถวแถวกรุงเทพและปริมณฑลทางฟาร์มก็สามารถจัดส่งเป็น Grab Delivery ให้ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยู่ไกลทางฟาร์มก็ส่ง EMS กล่องโฟมให้ได้นะครับ EMS ไปรษณีย์กล่องโฟมให้ได้นะครับผม เรามาดูบ่อต่อไปนะนี่แค่บ่อแรก นี่บ่อนึงอีก4บ่อเลยไม่ใช่บ่อนึงนี่ กุ้งทั้งนั้นเลยครับผม ใครที่สนใจเลี้ยงนะครับ สามารถโทรมาปรึกษาทางผมได้นะครับผม ผมยินดีให้คำปรึกษาครับผม ส่วนใครนะครับผม ที่ อยากดูวิดีโอการเลี้ยงต่างๆของฟาร์มผมนะครับ search ไปที่ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าฟาร์มกุ้งก้ามแดงกำแพงเพชรนะครับผม ย้ำอีกครั้งฟาร์มกุ้งก้ามแดงกำแพงเพชรก็เจอ channel ผมเข้าไปดูวิดีโอต่างๆได้ครับผม กุ้งทั้งนั้นเลยครับ กุ้ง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 ก้ามแดง มีบ่อนึงครับผม นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมทางฟาร์มยินดีให้คำปรึกษาครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ลาไปด้วยกุ้ง เรื่องจริง